สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก นะคะ พฤศจิกายน หกสี่ รัฐแรกนะคะ หุ้นรัสเซียค่ะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนรูดเบิ้ลนะคะ อย่าลืมติดตองไว้ด้วยนะคะ สุดสัปดาห์แล้วนะคะ รัสเซียแอดปาร์ตี้ให้รูดห้านะคะคืนนี้ แอดเจาะให้เม็ดเดียว ห้าหก ค่ะ วันนี้เลขหกหลอนนะคะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูดห้าเจาะห้าหกนะคะทุกคน ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกคนรูดเบิ้ลติดไว้ กันตองด้วยนะคะ อย่าลืม หุ้นเยอรมันคืนนี้ให้รูดห้าค่ะ แอดเจาะให้เม็ดเดียว ห้าสี่ ค่ะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูดห้าเจาะ ห้าสี่ นะคะทุกคน ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ เหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกคนรูดเบิ้ลติดตองนะคะ ให้ทุกคนรูดศูนย์นะคะคืนนี้ แอดจอให้เม็ดเดียว ศูนย์หนึ่ง ค่ะ หุ้นอังกฤษนะคะ รูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ และเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยตังปังปังมีตังใช้กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ